กับสวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัฒนาสวคนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลสลุยนะคะ วันนี้ก็ได้มาที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรพ่อตาหินช้างค่ะ ก็จะมาพบกับประธานกลุ่มค่ะ ขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินตนาศรีเสมียน ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรพ่อตาหินช้างค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าความเป็นมาของกล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ ของพ่อตาหินช้างนะคะ ก็ได้ปลูกมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณค่ะ ปู่ย่าตายายนะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็นพืชประจำถิ่นของจังหวัดชุมพรหรืออำเภอท่าแซะของเรานะคะ ก็สมัยก่อนก็ได้มีตั้งแต่เขาได้ปลูกตามหัวไร่ปลายนาเมื่อพอศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้เกิดพายุเกนะคะ ตรงนี้ก็จะได้มี พืชไม่ว่าจะเป็นพืชยืนต้น ไม่ว่าจะเป็นหมากเป็นมะพร้าวหรือกาแฟหรือยางปาล์มพารา เราก็ได้ล้มไปโดยมีกล้วยเล็บมือนางเนี่ยจะได้ขึ้นหน่อมานะคะ ขึ้นหน่อมาแล้วก็จะได้มีชาวบ้านได้เอามาขายริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาล่องใต้สิบสี่จังหวัดภาคใต้ก็ต้องผ่านตรงศาลพ่อตาหินช้างของเราตรงนี้นะคะ ก็ได้ทำกล้วยเล็บมือนางมาขายนะคะ แล้วก็ได้คิดกันว่ากล้วยเล็บมือนางนี่จะทำยังไงให้อยู่ได้นานพอสุกแล้วถ้าเราไม่ทำเราไม่ทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือแปรรูปมันก็จะเกิดการเสียหายโดยการที่เอาไปทิ้งเปล่า เพราะฉะนั้นเราชาวบ้านได้เกิดคิดขึ้นมาว่าเอากล้วยเล็บมือนางมาตากนะคะ ตากแล้วก็เอามาใส่กล่องหรือว่าบรรจุถุงขาย ต่อมาได้มีทางราชการเกษตรนะคะ ได้เข้าเข้ามาให้เงินงบประมาณจำนวน สองแสน บาทเพื่อตู้เพื่อซื้อตู้อบนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ให้กับกลุ่ม แม่บ้านเกษตรกรพ่อตาหินช้างของเรานะคะ ตรงนี้เราก็จะมีของพัฒนาชุมชนนะคะ ได้เข้ามาอบรมนะคะ ให้ทำผลิตภัณฑ์เพื่อ ที่แปรรูปแล้วเนี่ยจะมีโลโก้ของ ของพัฒนาชุมชนแล้วก็ของเกษตรนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูในขั้นตอนการผลิตนะคะ ว่าความเป็นมาของกล้วยเล็บมือนางที่เราได้เอามาแกะและได้มาเป็นกล้วยอบนี่เราจะทำยังไงนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะที่อันนี้คือกล้วยดิบนะคะ ตรงนี้ก็ได้เอามาจากรับซื้อมาจากเกษตรกรของตำบลสลุยของเรานะคะ ที่ได้เอากล้วยเล็บมือมาจำหน่ายให้กับกลุ่มค่ะ คือกล้วยสุกนะคะ พร้อมที่จะแกะแล้วก็เอาไปเข้าตู้อบค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ กล้วยเอามาจากแบบนี้สะบัดแล้วก็หลุดนะคะ วิธีการที่จะเอากล้วยนี้มาอบนะคะ กล้วยสุกพอดีนะคะ แล้วก็วิธีการปอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ อันนี้พร้อมที่จะเอาไปอบนะคะ กล้วย บ่มสุกมีรสชาติหวานหอมอร่อยนะคะ ตรงนี้ก่อนที่จะเอากล้วยกล้วยสดใส่ตู้นะคะ จะต้องมีการ ร่อนแบบนี้ค่ะ ร่อนพอประมาณนะคะ เพื่อจะให้น้ำหวานเนี่ยเอาออกจากกล้วยนิดๆหน่อยๆค่ะ อันนี้มาเทใส่ตรงนี้ค่ะ เทนะคะ เทใส่ตะแกรงนะคะ อ่าแล้วก็ใช้มือเกลี่ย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 ให้ลูกมัน อ่า เสมอเสมอกันนะคะ แล้วจะหลังที่ว่าเราร่อนๆเสร็จแล้วใส่ตะกร้านี้แล้วก็เอามาเสียบในตู้อบค่ะ อันนี้พรุ่งนี้เช้าเราจะเอามาหมักนะคะทำการหมักเพื่อจะให้น้ำหวานจากกล้วยเนี่ย ค่ะ อันนี้ครบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนะคะอ่าจากที่เราใส่กล้วยไว้ แล้วทำการหมักการเรียงเรียบร้อยแล้วก็จะเอาออกมาเพื่อบรรจุภัณฑ์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เอาออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ครบแล้วนะคะอาจารย์อันนี้ดูได้เลยนะคะ ตรงนี้คือแห้งแล้วเราอบได้แล้วสี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ หลังจากที่ว่าเราเอากล้วยออกจากตู้แล้วนะคะ อันนี้พร้อมกับเอามาให้มันมีความเย็นนะคะ แล้วจะมีน้ำหวานออกจากติดกล้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วเอามาเรียงกันค่ะ เพื่อนี้นี่คือกล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ ตรงนี้เอามาเรียงเรียงกันเอาให้ลูกเท่าๆกันนะคะ ตรงนี้ค่ะซีลตรงนี้นะคะ อ่าซีล อันนี้เพื่อจะไม่ให้แมลงเข้าหรือว่าไม่ให้เป็นสุญญากาศอากาศเข้านะคะ แล้วก็ซีลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาติดสติกเกอร์ค่ะ ติดสติกเกอร์พร้อมจำหน่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าเรารับออเดอร์นะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้านอกหรือว่าทางผ่านของเราที่เอาไปขายอยู่นะคะ ตรงนี้อันนี้นะคะผลิตภัณฑ์จากกล้วยเล็บมือนางอันนี้คือกล้วยฉาบเค็มนะคะ ซึ่งเอามาจากกล้วยเล็บมือนางดิบๆนะคะ อันนี้ค่ะ และนี้เป็นกล้วยฉาบหวานนะคะ ก็ซึ่งมาด้วยจากกล้วยเล็บมือนางดิบเหมือนกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าเราเอามาเคลือบน้ำตาลอันนี้ต้องชุบน้ำเชื่อมแล้วก็เอาลงไปทอดใหม่คือเป็นกล้วยฉาบหวานนะคะ ตรงนี้ แล้วอันนี้เป็นกล้วยอบเล็บมือนางเคลือบช็อกโกแลตค่ะ อันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมาจากกล้วยเล็บมือนางเหมือนกันค่ะ แล้วอันผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือกล้วยเล็บมือนางอบแล้วเอามาทอดนะคะ เป็นกล้วยเล็บมือนางชุบแป้งทอดค่ะอันนี้แบบอร่อยล่าสุดจากตรงนี้นะคะ จะขอแนะนำผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะคะ ก็มีหลายตัวนะคะ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาหรือว่า ขึ้นเหนือล่องใต้ก็สามารถแวะซื้อกล้วยเล็บมือนางของเรานะคะตอนนี้จะมีร้านทั้งหมดสองร้อยร้านค่ะของชุมชนพ่อตาหินช้างนะคะ โดยเฉพาะร้านนี้เป็นของคุณจินตนาค่ะ คือประธานกลุ่มแม่บ้านพ่อตาหินช้างของเราซึ่งเป็นผู้บุกเบิกหรือว่าทำกล้วยกันตั้งแต่รุ่นแรกตั้งแต่เมื่อ ต้นต้นไอ้พายุเกพัดใหม่ๆ ก็เราเริ่มทำกล้วยอบเล็บมือนางเพื่อมาจำหน่ายให้กับผู้ที่สัญจรไปมาตรงนี้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนแวะได้นะคะ ขอบคุณค่ะ